สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับบทความจากคุณโซดาน้ำในตอนที่2โดยมีบทความที่ชื่อว่าคนเหล่านี้ถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนซึ่งมีข้อความดังนี้ครับ หรือบางคนที่หักหลังเพื่อนเพื่อเข้ากับอีกฝ่ายแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ความโดดเดี่ยวเข้าเกาะกินภายในใจ จิตปรุงแต่งก็เลยทำให้เกิดเป็นภาพหลอนจนนึกมโนไปตามประสาของคนที่จิตตกว่ามีกลุ่มคนจะมาดักทำร้ายตนเองถึงในวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นวันพระใหญ่เสียอีกด้วย ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่ผู้คนปกติทั่วๆไปไม่มีทางที่จะคิดอะไรที่แอคชั่นไซไฟแบบนี้ได้แน่นอน นอกจากคนที่ใกล้จะถูกส่งตัวไปพักฟื้นในสถานที่ ให้การบำบัดผู้ป่วยทางจิตเวชนี่คือผลพวงจากการอบรมสั่งสอนแบบผิดๆแม้ว่าในขณะนี้พวกเขาจะก้าวสู่วัยที่เกินครึ่งคนเข้าไปแล้วแต่กลับมีความคิดความอ่านไม่ต่างจากเด็กอนุบาลที่กำลังแหกปากกระทืบเท้ากลางห้างเพื่อจะอ้อนเอาของเล่น บางคนยิ่งบ้าหนักข้อเข้าไปกว่านั้น ถึงขนาดเคยเอาท่อนไม้ไปตีหัวชาวบ้านเขาแท้ๆ แต่พอเห็นว่าความซวยกำลังจะย้อนกลับมาที่ตัวเองกลับจีบปากจีบคอ พูดกับคนที่โดนตีว่า ไม่เป็นไรนะ ไม่ตายก็ดีแล้วนี่นา ที่ผ่านมาก็ขอให้แล้วกันไปเถอะ ฟังจบผมก็ได้แต่ครุ่นคิดในใจคนเดียวว่ายังจะมีมนุษย์คนใดในโลกใบนี้ที่จะทั้งหน้าด้านและเห็นแก่ตัวเท่ากับสุดยอดมนุษย์กิ้งกือรายนี้อีกหรือไม่ ส่วนบางคนก็จ้องจะจองเวรจองกรรมไม่สิ้นสุดจนแทบไม่อยากจะทำใจให้เชื่อเลยว่า ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยโดยไม่คิดมูลค่าจะเป็นผู้ที่ผูกจิตอาฆาตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถึงเพียงนี้ซึ่งมันขัดกับภาพ ของผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาหรือว่าแท้ที่จริงแล้วภาพอันน่าสุดแสนจะประทับใจ ที่ผู้คนต่างพากันชื่นชมมาก่อนหน้านี้ เป็นเพียงภาพที่สร้างขึ้น เพื่อเพิ่มมูลค่าหาใช่ภาพที่แท้จริง ของผู้ที่เคยได้รับการกล่าวขานในทำนองที่ว่า เขาคือที่พึ่งของผู้คนที่กำลังมีทุกข์ ถ้ามีไทม์แมชชีน ที่จะพาย้อนกลับไปสู่อดีตได้ ก็นึกอยากจะย้อนกลับไปดูให้เห็นกับตาตัวเองว่าคนเหล่านี้ได้รับการอบรมเลี้ยงดูมาแบบไหน จะเป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์คาดการเอาไว้หรือไม่ และเป็นเพราะเหตุใดพวกเขาจึงได้พากันออกฤทธิ์ออกเดชอย่างเต็มสูบ โดยไม่นึกเกรงกลัวหรือระแวงบ้างเลยว่า ยังมีกลุ่มคนที่ไม่โง่อย่างที่พวกเขาคิดกัน ที่กำลังจับตามองการกระทำของพวกเขาอย่างเงียบๆและกำลังนึกตั้งคำถามขึ้นมาภายในใจว่า เพราะเหตุใดคนเหล่านี้จึงกล้าสุมหัวกันคิดแผนการที่ชั่วร้าย เพื่อหวัง ที่จะทำลายชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเพียงคนเดียว แต่ ทำไปทำมากลับกลายเป็นว่า เป็นการกระชากหน้ากากตัวเองครั้งมโหฬาร ที่สุดที่เคยมีมา บทความจากคุณโซดาน้ำขอบคุณครับ บทความล่าสุดจากคุณโซดาน้ำที่ได้โพสต์บทความผ่านทาง Facebook ซึ่งมีข้อความเกี่ยวกับลุงพลโดยมีข้อความดังนี้ครับ คนเหล่านี้ถูกเลี้ยงดูมาแบบไหน การสรรหาถ้อยคำมาประณามด่าทอฝ่ายตรงข้ามถือว่าเป็นพฤติกรรมที่มุ่งเน้น ไปที่ความสะใจซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่มีพฤติกรรมดังกล่าวมานี้ ก็ยังไม่สามารถที่จะหาเหตุผลมารองรับหรืออธิบายถึงที่มา ของการแสดงออกเช่นนี้อย่างเป็นรูปธรรมได้ โดยที่ร้อยทั้งร้อยก็จะมีเป้าหมาย อยู่เพียงประการเดียวก็คือทำอย่างไรจึงจะทำให้คู่กรณีได้รับความอับอายขายหน้าให้มากที่สุด หากจะวิเคราะห์ถึงต้นตอของสาเหตุที่เป็นแรงขับดันให้บุคคลประเภทนี้นิยมใช้การด่าทอเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นก็อาจจะต้องย้อนกลับไปในช่วงวัยเยาว์ที่พวกเขา น่าจะขาดการอบรมสั่งสอนในแนวทางที่ถูกที่ควร โดยมักจะถูกผู้ปกครองก่นด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายในทุกครั้งที่สร้างปัญหาให้ผู้ใหญ่ต้องปวดหัว อันเป็นที่มาของคำกล่าวที่ว่าพ่อแม่ไม่มีปัญญาจะสั่งสอน หรือผู้ปกครองอาจจะพยายามอบรมสั่งสอนอย่างเต็มที่แล้วแต่ตัวเด็กเองอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่ฝักใฝ่ไปในทางที่ดีหรือ ที่คนทั่วไปมักจะเรียกกันว่าพ่อแม่สั่งสอนแต่ไม่คิดจะจดจำ เด็กทั้งสองกลุ่มที่ได้กล่าวถึงนี้จึงมักจะแสดงพฤติกรรมที่มีแนวโน้มไปในทางที่ใฝ่ต่ำ คือมักจะปฏิเสธในทุกๆเรื่องที่จะทำให้ผู้ปกครองของตนเกิดความสบายใจโดยมักจะทำตัวเกะกะระรานชาวบ้านเขาไปทั่วและเมื่อเด็กๆเหล่านี้ได้เติบโตมาจนถึงช่วงวัยรุ่นจึงมักจะลงเอยด้วยบทสรุปที่ไม่แตกต่างกันนั่นก็คือต้องตกอยู่ภายใต้คำจำกัดความของประโยคที่ว่าไม่ตายก็ติดคุกแต่ถ้ารอดปากเหยี่ยวปากกา จากช่วงนี้ไปได้ ก็มักจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่บกพร่องในเรื่องของวุฒิภาวะ แต่จะไม่แสดงออกแบบโฉงฉางเหมือนกับกลุ่มแรก เนื่องจากมีความจำเป็นที่จะต้องปกปิดนิสัยที่แท้จริงของตัวเอง เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสถานะทางสังคม เราจึงมักได้ยินข่าวคราวในด้านลบของบุคคลประเภทนี้ หลังจากที่ทิ้งช่วงของการปกปิดอยู่นานพอสมควร อันเกิดจากเสียงร่ำร้องที่ดังกึกก้องขึ้นในใจของเขาเอง จนกระทั่ง อุปนิสัยดั้งเดิมได้เผยโฉมออกมาในที่สุด กลุ่มคนประเภทหลังนี้ ถ้าได้เข้าไปมีอำนาจหน้าที่ในหน่วยงานราชการก็ไม่แคล้ว จะเบียดบังโกงกินภาษีประชาชน โดยอาศัยภาพลักษณ์ของความซื่อตรง โปร่งใสเป็นฉากหน้า ถ้ามีบทบาทในการก่อตั้งชมรมเพื่อช่วยเหลือผู้คนก็มักจะมุบมิบเงินบริจาค เข้าพกเข้าห่อ หรือไม่ก็อาศัยชื่อเสียงของชมรมไปกล่าวหากลั่นแกล้งบุคคลที่ตนเองไม่ชอบหน้า ถ้าเป็นชาวบ้านร้านตลาดทั่วๆไป ก็อาจจะพรานไลฟ์สด ด่าฝ่ายตรงข้ามไปเรื่อยเปื่อย เพื่อหวังผลจะเอาเงินจากยอดไลค์ยอดวิวมาหาเลี้ยงครอบครัว ถึงตรงนี้คนที่ถูกด่ากลับเป็นฝ่ายที่ได้รับผลบุญไปเต็มๆ เพราะ ต้องถือว่า เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ครอบครัวของคนที่ไลฟ์ด่าต้องอดตาย ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความที่เกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ ข่าวผิดพลาดกราบขออภัย ข่าวที่ทนายได้นำเสนอเรื่องตำรวจลงกกอกเมื่อ 28 เมษายน 2564 เช้าวันที่ 30 เมษายน ได้รับรายงานด่วนมาจากภายในว่า ข่าวที่ส่งมาคราวแรกผิดพลาดไป ความจริงแล้วเรื่องคดีน้องที่ตายยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจของนายใหญ่ แต่ที่หมาตา ลงมากลายเป็นเรื่องจิ๋ว วงเล็บ คดีต่อเติมสิ่งปลูกสร้างที่องค์พระ แต่เนื่องจากการต่อเติมเป็นเรื่องจิ๋ว การที่มีหมาตาลงไปทำให้แหล่งข้อมูลตรวจสอบไม่ชัดเจน รีบส่งข่าวมาให้ทนายทำให้หลงทางไปนิดหน่อย ทนายต้องขอกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ แต่ในบทความที่ทนายเขียน ความผิดพลาดเรื่องของหมาตาเป็นเรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องหรือประเด็นอื่นๆ เช่น เรื่องลุง แหล่งข่าวก็ยังยืนยันว่าปลอดภัย เรื่องหลายคนพร้อมออกมาเปิดเผยความจริง อันนี้คงยืนยัน และประเด็นเรื่อง ถ้าจับหลายคนจริงไหม อันนี้ยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจจากหน่วยเหนือหรือนายใหญ่ ความผิดพลาดการเสนอข่าวย่อมมีเสมอ แต่ผิดพลาดแล้วรีบแก้ข่าวนั้นดีกว่าแกล้งเฉย และต่อไปใครจะเชื่อถือ คราวต่อไปอาจต้องอาศัยแหล่งข่าวตรวจสอบ ให้แน่นอนชัดเจนกว่านี้ครับ จะพยายามไม่ให้ผิดพลาด อย่างน่าเกลียดอีก ขอลบข่าวผิดพลาด ทิ้งนะครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ศุกร์ที่ 30 เมษายน 64 ป่าตอง ซึ่งภายหลังนะครับ ที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับ และประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เป็นกำลังใจให้ตลอดไปค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณค่ะ ท่านทนาย เชื่อท่านทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า อยู่เฉยๆ สบายใจกว่าครับ คุณทนายนิทัศน์ ถัดมานะครับบอกว่า ไม่เป็นไร คุณทนาย ไม่ให้ใส่ร้ายใครค่ะ ผิดก็ขอโทษค่ะ ดีกว่าคนที่ใส่ร้ายคนอื่น ให้เสียหายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ทุกคนย่อมทำผิดพลาดได้ค่ะ แต่คุณทนายออกมารับผิด และขอโทษถือว่าสุดยอดค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยก็ได้รู้แนวทาง ที่ลุงจะสู้ ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้น ถัดมานะครับบอกว่า ติดตามครับ พี่ทนาย